คอลัมน์ The Exit วันนี้ได้ติดตามปฏิบัติการตรวจค้นยึดทรัพย์คณะบุคคล และการตรวจค้นเพื่อยึดทรัพย์เครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับการค้ายาไอซ์และยาบ้านะคะ ซึ่งบุคคลที่น่าจะเป็นศูนย์กลางของเรื่องนี้ก็คือเจ้าของบัญชีที่เป็นผู้หญิงอายุกว่า 60 ปี เจ้าของบัญชีก็คือนางบัวจันทร์ จากการตรวจสอบไปก็พบว่ามีเงินหมุนเวียนที่เกี่ยวข้องกับขบวนการนี้นับหมื่นล้านบาททั้งในและต่างประเทศค่ะ
บ้านเลขที่อย่างเนี้ย แล้ววันนี้นะ
เรียบร้อยนะพี่นะ
คุณประสานนะแจ้งให้เขาเปิดบ้านเลยครับ เราดูเรื่องทรัพย์เนี่ยไม่ได้จับคน
ถือไหม
เราเข้าเลยก็ได้ เดี๋ยวเราให้ไหมคุณก็ได้ไม่ต้องแล้วละเข้ามาหาคุณอีกประมาณ5,700,000 บาทรวมทั้งหมดก็ประมาณ10 กว่าล้านนะ
เคยเป็นเจ้าบ้านเนาะ เคยเป็นเจ้าบ้านใช่ไหม
กำลังตำรวจกว่า100 นายถูกระดมกระจายไปตรวจค้นเป้าหมายกว่า 20 แห่งในเวลาใกล้เคียงกันทั้งในกรุงเทพ สมุทรปราการ นนทบุรี นครนายก สระแก้ว จันทบุรี และจังหวัดระยอง
เอางี้เริ่มต้นข้างนอกเลยดีกว่าว่ารถแต่ละคันคุณได้มาปีไหนคันนี้ได้มาปีไหนคันนี้
บ้านหลังนี้เป็นเป้าหมาย1ใน 20 จุดขยายผลเข้าตรวจค้นตามหมายค้นศาลอาญา
เป็นนายหน้าครับ
ก็เนี่ยก็เลยเป็นที่มาของวันนี้
ภายในบ้านพบบุคคลเป้าหมายตามหมายค้น มีข้อมูลรับโอนเงินเชื่อมโยงจากนางบัวจันทร์หลายครั้งรวมกว่า 10 ล้านบาท
เฉพาะนางบัวจันทร์สาวอินเดีย 4,700,000 บาทเศษ แล้วนายหนานวินตัวฟอกเงินของฝั่งพม่า2,100,000 กว่า และกลุ่ม 13 บัญชีที่เปิดขึ้นมาเพื่อรับ โอนค่ายาเสพติดประมาณ5,700,000 บาท ทั้งหมดก็10 กว่าล้านนะที่เข้าบัญชีของ
ชายสัญชาติเมียนมาคนนี้แสดงตัวเป็นบุคคลตามหมายค้นและเจ้าของบ้านนำตรวจค้นภายในบ้าน
ตรงนี้สำคัญ หนึ่งการประกอบธุรกิจ
เจ้าของบ้านให้การกับตำรวจว่ารับโอนเงินมาจากธุรกิจค้าขายระหว่างประเทศ
สองการเสียภาษีการบัญชีไทยที่ทำไมคือรายได้ทั้งหมด สามเป็นนายกแทรกขอโอนเข้ามาเขาจะได้
แต่ปฏิเสธความเกี่ยวข้องกับนางบัวจันทร์และบุคคลในเครือข่ายยาเสพติด
เบี้ย และ
ผมผิดอะไรครับผม
รับฟอก
พวกนั้นคือ
เงินผู้ค้ายาเสพติด
ผมไม่ใช่ผมไม่ได้ค้าขายด้วยครับ
ไม่เป็นไร
ผมซื้อจากที่ไหนผมอธิบายให้ทุกอย่างครับ
ก็เดี๋ยวอธิบายมาไงตลาดมืดใช่ไหม รับแลกเงินใต้ดินอย่างนั้นใช่ไหม
แต่เขาก็มีหน้าร้านนะคะ
เขาเป็นหน้าร้านนะครับผมอธิบายให้
ก็อธิบายเดี๋ยวอธิบายจะบอกว่าไอ้หน้าร้านชื่อนี้อยู่ตรงนี้แม่สงแม่สอดก็ว่าไป
ใช่ครับใช่ครับ
เข้าใจยัง
แม่สอดไม่ใช่แม่วดีฝั่งพม่าเข้าไปให้
เดี๋ยวดี แล้วมันถึงเงินเข้ามาได้ไงอ่ะ
เขาโอนเงินกันนะครับ
โอนยังไงข้ามแดน
ข้ามเงินใช่ครับ
โอนยังไงอ่ะมันก็ต้องเอาเข้ามาบ้านเราก่อนเด
ฝั่งพม่า ใช่ครับฝั่งนู้นนะเขาโอน
หิ้วเงินสดเข้ามา exchange ฝั่งแม่สอดแล้วก็โอนให้ไทย
ใช่ครับอย่างนี้ครับ
ไอ้ตัวนั้นอ่ะต้องชี้แจงได้
ตำรวจค้นบ้านเพื่อยึดหลักฐานเพื่อตรวจสอบว่าเกี่ยวข้องกับเครือข่ายยาเสพติดหรือไม่
คุณดูเรื่องเซฟกับผมนี่ป่ะ อันนี้เท่าไหร่1 ล้านป่ะ
ครับในร้านเปล่าครับ
1 ล้านอ่ะนับก่อน1 ล้านว่ะทำไม
ในบ้านยังพบเงินสดทั้งเงินไทยและเงินดอลลาร์
อันนี้คุณไม่ต้องกลัวสูญหายแล้ว2 ล้าน
หลักฐานจำนวนหนึ่งอยู่ในตู้เซฟ
ถ้าคุณชี้แจงบริสุทธิ์แล้วคุณก็ได้คืน
ก่อนชายชาวเมียนมาให้ข้อมูลกับตำรวจว่า
3 ล้าน
แล้วมี
มีเงินสดอยู่ในรถยนต์อีกจำนวนหนึ่ง
อีก ให้อีก4 ล้านครับ
ที่ไหน
อยู่ในรถนะครับเดี๋ยวผมให้ครับ
ป่ะ
2016ใช่ไหมปีนี้ 2027
ทรัพย์สินอายัดของจุดตรวจค้นนี้ได้เงินสด7 ล้านบาทและเงินดอลลาร์จำนวน 50,000 เหรียญรวมกว่า 8,500,000 บาท ยึดรถยนต์1คันที่ครอบครองในช่วงมีข้อมูลพัวพันกับเครือข่ายยาเสพติดนางบัวจันทร์ นอกจากนั้นยังมีโฉนดบ้านพร้อมที่ดินราคาประเมิน10 ล้านบาทบัญชีธนาคาร10 บัญชีมียอดเงินรวมกว่า2 ล้านบาท
เสร็จแล้ว สืบเรื่องมาจากการนำเอาบัญชีของบัวจันทร์ขาวอินนะฮะเอามาแตกก็พบว่า มันไปเกี่ยวพันกับบัญชีอื่นๆนะฮะ จำนวน 1,450 บัญชีฮะซึ่งบุคคลหนึ่งบุคคลใดก็แล้วแต่ที่มีส่วนร่วมด้วยประการใดๆไม่ว่าจะทำหน้าที่ในการฟอกเงิน รับจ้างเปิดบัญชีรับจ้างเป็นม้ากดเงินก็ดีตรงนี้ ทุกคนยังจะต้องมีความผิดในเรื่องของ มีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติด้วย
ในเวลาใกล้เคียงกันตำรวจแบ่งกำลังเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายในเขตภาคตะวันออกจังหวัดนครนายก นนทบุรี และสมุทรปราการอีก 19 จุด
เขาส่วนใหญ่ปิดชื่อไปหมดเลยครับ
พบบุคคลมีข้อมูลเกี่ยวพันกับเครือข่ายยาเสพติดนางบัวจันทร์จำนวน
โดยที่เราไม่ทราบว่าไม่เขาใช้
5 คนยึดทรัพย์สินเพื่อตรวจสอบเงินสดกว่า 8 ล้านบาทบัญชีธนาคาร 17 บัญชีเกือบ 10 ล้านบาทและตรวจยึดอสังหาริมทรัพย์กว่า 12 ล้านบาทรวมมูลค่าทรัพย์สินตรวจยึดที่เกี่ยวเนื่องกับการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดตามพระราชบัญญัติมาตรการในการปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด พ.ศ. 2534 และพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน พ.ศ. 2542 รวมมูลค่ากว่า 31 ล้านบาท นางบัวจันทร์วัย 63 ปีมีชื่อเป็นเจ้าของบัญชีหลักของเครือข่ายยาเสพติดที่เปิดไว้เพื่อรับและโอนเงินค่ายาเสพติดส่งต่อไปยังบัญชีบุคคลอื่นหลายบัญชี ชุดปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรภาค 2 สืบสวนเส้นทางการเงินรวม 13 บัญชีธนาคารและรวบรวมพยานหลักฐานเครือข่ายยาเสพติดระดับองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงกลางปี 2561 ถึงปัจจุบันพบเงินหมุนเวียนของเครือข่ายนี้มากกว่า 10,000 ล้านบาท นางบัวจันทร์ถูกจับเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2563 ตามหมายศาลจังหวัดกบินทร์บุรี ฐานความผิดสนับสนุนช่วยเหลือ สมคบจำหน่ายยาเสพติด โอนรับโอน ซุกซ่อน หรือเปลี่ยนสภาพทรัพย์สิน และมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ ตำรวจให้ข้อมูลว่าสืบสวนสอบสวนเครือข่ายนี้มานานกว่า 4 ปี
ย้ายออกไปอเมริกาประมาณปีหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดำเนินการอย่าง
จากการจับกุมคดีจำหน่ายยาเสพติด 3 คดี
ถ้าชี้แจงไม่ได้ก็ตรงนี้
ในพื้นที่ภาคตะวันออกเป็นคดีตั้งต้น
กระบวนการก็คงดำเนินต่อไป
พบกระบวนการฟอกเงินของบุคคลในเครือข่ายที่เชื่อว่าเป็นนักค้ายาเสพติด
ก็หลักฐานที่เรามียืนยันว่ามัน
หรือบุคคลทำธุรกรรมการเงินโอนค่ายาเสพติดให้กับนักค้ารายอื่น วาทินี
หน้าตัวละครคนนั้น
นวริศวิน ไทย PBS รายงาน